กุ้งคือ ถ้ากลางคืนนะครับมันจะตัวใหญ่ถ้ากลางวันจะได้ตัวเล็ก ส่วนมากจะเป็นตัวเล็ก กลางวันครับเนี่ย แต่กลางคืนน่ะตัวใหญ่ เก็บมาประมาณ13อันได้ไหม13ชิ้นนะครับ ที่เราทำไว้ที่ดักกุ้งแบบนี้ แค่นี้เอง หินทับไว้สาเหตุที่เอาหินทับคือ มันจะทนทานกว่าไม้ที่เสียบครับไม้เสียบมันไม่ทน ครับดูบรรยากาศ มันก็ต้องไปทำงาน ชิ้นนี้เป็นอะไรแบบเนี้ย คนละคู่ อันนี้ไหมน้ำไม่ออกอ่ะ อ๋อ จะไม่สมบูรณ์นะครับ ย้ายทิ้ง เพื่อความสะอาดไม่มีแต่กุ้งเพียวๆนะครับ นี่บิดออก นะครับ ใส่เหมือนเดิมบิดนิดๆนะครับให้มันแบบไม่ให้มีรอย รูออกแถวๆนี้นะครับบางทีมันจะยุบลงไปแล้วก็หาใบไม้ยัดหรือหญ้าไปมายัดนะครับให้มันออกได้ ก็ใส่ไว้เหมือนเดิม ชิ้นคู่ มาดูกัน นี่ อ้าวไม่ค่อยมีเลย ในนี้ไม่เห็นค่อยมีอ่ะ อ้าว ไม่มีเฉยเลย นี่อะไร ออกได้เหรอ มันก็ไม่น่าออกได้นะ เก็บอันไหนที่ไม่ค่อยเข้าเราเก็บนะ จะได้ เสียเวลา อันนี้ก็พอได้อยู่ นะครับ จะมีพวก เป็นแบบนี้ไม่ได้นะครับมันออกได้หมดเลย ต้องยัด ใบไม้มายัดนะครับ ก็ใส่เหยื่อ ก็กดลงไปก็ทิ้งทับ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ ทำไม กุ้งตรงนี้ไม่ค่อยได้เลยเมื่อวานได้เยอะมากเลยเมื่อเช้าเมื่อคืนเมื่อเย็น ไม่ค่อยมีไม่เป็นไร เรามาดู ไวไป ครับก็จะมาดูอันนี้กันนะ เนี่ยเราดักไว้เมื่อวานนะครับ เนี่ยวิธีการเก็บ โอ้ได้เยอะมากเลย บิดจับอย่างนี้ก็บิดครับ แล้วก็เคาะ เนี่ย เขย่า กับซาวน้ำอีกทีหนึ่งครับให้มัน เอี่ยม ใส่มันเหมือนเดิม เนี่ยหัวหั่นปลาแล้วแช่น้ำก็ปั้นแบบนี้แล้วก็ใส่ลงไป ให้มันอยู่ระหว่างนี้นะครับ เหยื่อ ก็ใส่ไปเหมือนเดิม แค่นี้เอง นะครับยามเช้ารับรุ่งอรุณ หลังจากไปเก็บกุ้งมานะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ไหมประมาณโลครึ่งได้นะ ตัวนี้ ดูใกล้ๆทำไมไม่ชัดอ่ะ ไม่ยากเลย นี่ก็ได้อาหารเช้าแล้วนะครับ <laughs> บรรยากาศ